ลิซ่าตัวมัมเปลี่ยนแรปกลางคอนค่ะ เพลง Money อย่างโหด Drop motherfucking ฝรั่งถึงขั้นตะโกนบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในที่สุดสมาชิกค่ะ ก็แสดงที่เทศกาลดนตรีโคเชล่าแล้วนะคะ ในวันที่ 15 เมษายนค่ะ ก็ขึ้นแสดงเวลาประมาณ 11 โมงครึ่งบ้านเรานะคะ ก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ก็มีศิลปินมากมายค่ะ ขึ้นแสดงบนเวทีนี้ด้วย เปิดตัวการแสดงมากับลุคดำชมพูค่ะ สมาชิกก็มีการเปลี่ยนลุคการแสดงประมาณ 3 ชุดนะคะ ขึ้นแสดงตั้งแต่ 11 โมงครึ่งค่ะ ถึงบ่ายโมงครึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ จัดหนักจัดเต็ม perform ก็ดีค่ะ สมกับมาตรฐานเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่ 1 ของโลกค่ะนำเพลงจากอัลบั้มก่อนๆนะคะ มาแสดงที่นี่ด้วย และจัดการแสดงโซโล่แต่ละ member ค่ะ เริ่มจากเจนนี่นะคะกับเพลง You and Me พี่จีซูค่ะกับเพลง Flower ตามด้วยโรเซ่นะคะกับเพลง Gone และ On the Ground และปิดท้ายการโซโล่ของลิซ่านะคะกับเพลง Money ก็แสดงอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ สื่ออารมณ์ออกมาได้ดี ทุกคนก็สามารถกรี๊ดส่งกำลังใจปรบมือได้เป็นอย่างดีค่ะ part การแสดงของลิซ่านะคะกับเพลง Money ค่ะลิซ่าก็รูดโหนเสากลางเวทีอย่างแซบนะคะ ยิ่งท่าฉีกขาอย่างกว้างค่ะ เอวก็ดีสะโพกแน่นทำฝรั่งอเมริกากรี๊ดดังลุกฮือเป็นอย่างมาก พอรูดโหนเสาจบนะคะ ก็ตามด้วยร้องเพลง Money ในการแสดงครั้งนี้นะคะลิซ่ามีการเปลี่ยนเนื้อร้องและท่าเต้นบางส่วนค่ะ ในส่วนของท่อนฮุกนะคะลิซ่าเปลี่ยนเนื้อร้องอย่างโหดนะคะ ให้ดุดันยิ่งขึ้นค่ะ แฟนๆต่างก็บอกว่าจำเนื้อร้องฉบับเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะ Drop some money motherfucking money ค่ะ ตัวแม่ motherfucking money คือดุเดือดดุดันมาก จังหวะการ dance นี่คือน่ามองทุกการเคลื่อนไหวนะคะ ฝรั่งที่อเมริกาก็เต้นยกจังหวะตามศิลปินได้เป็นอย่างดีค่ะ พอถึงท่อนร้อง everyone silent นะคะ จังหวะดนตรีนักร้องก็เงียบทั้งงานนะคะ พออาจจะทิ้งจังหวะไปนานค่ะ ฝรั่งก็เงียบแล้วสงสัยนะคะ พอเงียบนานจนเกินไปค่ะ ฝรั่งก็ตะโกนต่อนะคะ บอกว่า listen to money talk นะคะ และลิซ่าก็ร้องท่อนนี้ตามค่ะ ก็ตามด้วยจังหวะดนตรีก็พุ่งขึ้นมา เรียกได้ว่าลุกฮือมากๆเลยละค่ะ เป็นการกินเรียบที่โคเชล่าอย่างแท้จริงนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่น่าตื่นตาตื่นใจและขนลุกในเวลาเดียวกันค่ะ เช่นเคยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ